พากลับมาที่เรือนเสมาอีกครั้งนะคะ ถ้าเจอป้ายนี้คือถึงแล้วนะ เลี้ยวเข้ามาได้เลย ส่วนนี้จะเป็นห้องที่เราจองนะคะ จะเป็นห้องหมายเลขหนึ่ง เราจะได้แอเรียที่เหมือนกับตีได้กว้างกว่าคนอื่นเขา จะเป็นมุมยอดนิยมจองยากนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ เราจะได้พื้นที่ที่มันไม่ยุ่งกับใครดีนะคะ ห้องหนึ่ง อันนี้เราก็จองล่วงหน้าสามเดือนเหมือนกัน เราจะได้พื้นที่ทั้งหมดที่เห็นนี้เลยนะคะ ส่วนที่ที่คนตีเหยื่อปลอมชอบไปตีจะเป็นมุมนี้ มุมนั้นเลย จะเป็นปลาที่เพิ่งลงอะค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งโลเนี่ย จะอยู่ตรงนู้นเลย เพราะว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ยเขาจะตีเหยื่อปลอมกับตรงนู้นจะได้กันเยอะมากเลย ส่วนตรงนี้ที่เราทิ้งเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นจุดของใต้ถุนที่ปลาอยู่เยอะเหมือนกัน อันนี้คือไซส์ที่เราไปตีเหยื่อปลอมในจุดเมื่อกี้ จุดเมื่อกี้ที่เราชี้ให้ดูเลย อันนี้นะคะ ประมาณแปดขีด ตัวนี้ และอันนี้คือใต้ถุนบ้านเราค่ะ